สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนมีที่ดินที่สูงวิวเขามานำเสนอครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่ดินโคราช no.454 นะครับ ขายที่ดินวิวเขาที่สูงเหมาะสำหรับสร้างบ้านอยู่อาศัยบ้านสวนบ้านไร่ครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 6 ไร่ 188 ตารางวาครับ รูปร่างแปลงที่ดินจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ รูปร่างแปลงที่ดินเขาจะสวยมากๆเลยนะครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา 350,000 บาทต่อไร่ครับ ราคานี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับสำหรับตัวอำเภอสีคิ้ว ส่วนบริเวณตรงนี้จะเป็นถนนลาดยางครับ ทางเข้าแปลงที่ดินนะครับผม บริเวณตรงนี้ที่ดินของเราจะติดทางสาธารณประโยชน์กว้าง 6 เมตรนะครับ เป็นถนนดิน และรูปแปลงที่ดินก็จะติดทางสาธารณประโยชน์นะครับ กว้างถึง 237 เมตรกันเลยทีเดียวครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับก็จะเป็นที่ไร่เนินสูงนะครับ สามารถมองเห็นวิวเขาได้อย่างชัดเจนเลยครับ ถ้าสร้างบ้าน2ชั้นนะครับ ก็จะเห็นวิวเขาได้สวยงามมากๆเลยครับ ที่ดินแปลงนี้จะมีไฟฟ้าประปา มีเพื่อนบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับท่านใดครับที่อยากออกมาอยู่นอกๆนะครับ รับชมบรรยากาศที่ปลอดโปร่งไม่มีมลพิษนะครับ แล้วก็บรรยากาศตอนเช้าเย็นสบายวิวเขาที่สวยๆเลยครับ ยามเช้ายามเย็นนะครับพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ อยากมาชมที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้นะครับ ผมตามเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0989518352 ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ การเดินทางก็ง่ายๆ สะดวกสบายมากๆเลยครับ รถเก๋งเข้าได้ รถปิกอัพเข้าได้นะครับผม แล้วก็ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายด้วยครับผม ที่ดินแปลงนี้ก็จะใกล้เพื่อนบ้านนะครับ ใกล้หมู่บ้าน ใกล้แหล่งชุมชนเลยครับผมก็อยู่ในละแวกนี้เลยนะครับ แล้วก็จะใกล้ถนนลาดยางหมายเลข 3032 เพียงแค่ 3 กิโลเมตรเองครับผม แล้วก็จะใกล้ถนนสี่เลนหมายเลข 201 สีคิ้วชัยภูมิเพียงแค่ 7 กิโลเมตรครับ ถนนสี่เลนเส้นนั้นนะครับ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับ อาทิเช่นก็จะมีปั๊มปตทนะครับ ในปั๊มปตทก็จะมีเซเว่นอเมซอนนะครับ แล้วก็จะมีรีสอร์ทต่างๆนะครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ จะอยู่บนถนนเส้นนั้นเลยครับ หรือว่าถ้าจะเป็นของขายเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะอยู่ในหมู่บ้านในแหล่งชุมชนเลยครับ ก็สามารถปั่นจักรยานหรือว่าขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อได้เลยนะครับผม สำหรับบริเวณตรงนี้ครับแมนจะอยู่ด้านหน้าที่ดินนะครับ บริเวณที่ดินจะเป็นที่ไร่นะครับ ระดับดินจะเสมอถนนพอดีเลยครับ ตอนนี้เจ้าของที่ได้ให้เช่าปลูกแตงโมอยู่นะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ ดินดีน้ำดีครับ สามารถเจาะน้ำจืดได้ครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะปลูกแตงโมกันนะครับละแวกนี้นะครับ ก็จะเป็นปลูกแตงโม ปลูกพืชลงหัวอย่างเช่นมันสำปะหลังครับ เพราะว่าดินเขาเป็นดินร่วนนะครับผม สำหรับดินแบบนี้ครับ ถ้าใส่ปุ๋ยนะครับ ผมจะบำรุงดินได้ดีมากครับ แล้วก็ต้นไม้ของเราก็จะเจริญงอกงามได้อย่างดีเลยครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ จะหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ทิศเหนือกว้าง 237 เมตรครับผม ทิศใต้กว้าง 91 เมตร ทิศตะวันออกกว้าง 122 เมตร ส่วนทางทิศตะวันตกกว้าง 87 เมตรครับ ระดับความสูงจากน้ำทะเลอยู่ที่ 300 เมตรนะครับ ถือว่าสูงเลยทีเดียวนะครับ ที่ดินสีคิ้วจะรองจากปากช่องนะครับ ก็คือระดับความสูงจากน้ำทะเลครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ ก็จะอยู่ห่างจากสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกตรงนี้ครับ ก็จะเป็นมอเตอร์เวย์สาย M6 โคราชบางปะอินเพียงแค่ 12 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ห่างจากตัวเมืองสีคิ้ว 14 กิโลเมตรครับ ในตัวเมืองสีคิ้วนะครับ ก็จะมีโรงพยาบาลสีคิ้ว บิ๊กซี โลตัสนะครับ เป็นบิ๊กซีใหญ่ โลตัสใหญ่ครับ แล้วก็จะเป็นสถานที่ราชการต่างๆ ตัวอำเภอสีคิ้วนะครับ เพียงแค่ 16 กิโลเมตรครับ การเดินทางจะเป็นถนนลาดยางจนถึงตัวอำเภอสีคิ้วเลยนะครับ และที่ดินแปลงนี้ครับจะห่างจากถนนมิตรภาพสาย 2 ครับ เพียงแค่ 18 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองโคราช 56 กิโลเมตรครับ ห่างจากกรุงเทพมหานคร 230 กิโลเมตรครับ 230 กิโลเมตร การเดินทางอยู่ที่ประมาณ 3 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ และที่ดินแปลงนี้จะตั้งอยู่ที่บ้านหนองแวงน้อย ตำบลกฤษณา อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาครับผม และท้ายคลิปตรงนี้แมนจะบินโดรนไปหาแหล่งชุมชนก็คือหมู่บ้านบ้านเรือนของเพื่อนบ้านนะครับ และสำหรับคลิปนี้แมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชของแมนนะครับ และขอบคุณสำหรับการกดไลค์ให้แมนด้วยครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ